ทุกคนตอนนี้มีประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนั่นก็คือเรื่องนี้จากช่อง The Ghost Radio นั่นเองครับ โดยสายที่โทรมาเล่าเนี่ยก็เป็นสายจากคุณปอยเจ้าของนวนิยายดังอย่างคินพอชนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โทรมาเล่าเนี่ยก็กลายเป็นกระแสเพียงชั่วข้ามคืน สร้างยอดวิวไปได้ถึง 1 ล้านวิวภายใน 1 วันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องที่เธอได้โทรมาเล่าเนี่ยก็มาจากประสบการณ์ตรงที่เธอได้ไปประสบพบเจอมา กับเรื่องราวเมื่อ 2 ปีก่อนเมื่อคุณปอยได้ไปทำพิธีเสริมดวงกับหมอดูท่านหนึ่งซึ่งได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนของเธอนั่นเองครับ แต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยทำให้คุณปอยเนี่ยประสบพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะจบลงยังไงเนี่ยก็สามารถไปหาฟังกันได้ที่ช่อง The Ghost Radio นะครับ แต่ที่น่าขนลุกเข้าไปอีกก็เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยได้ไปค้นเอาคลิปเมื่อประมาณ 1 เดือนก่อนของรายการโคตรหลอนที่ได้มีแขกรับเชิญอย่างคุณโปแปงเน็ตไอดอลชื่อดัง ซึ่งเธอก็ได้มาเล่าเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับหมอดูท่านหนึ่งเช่นกันนะครับทำเอาชาวเน็ตเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหมอดูคนเดียวกันกับที่คุณปอยได้โทรมาเล่าในรายการ The Ghost หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณปอยเองก็ได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรื่องของเธอกับเรื่องของคุณโปแปงเนี่ยเป็นหมอดูคนเดียวกันครับแล้วว่ากันว่าหมอดูคนนี้ต่างมีดาราระดับตัวท็อปเรียงคิวไปดูกันมาแล้วเกือบครึ่งวงการเลยทีเดียวครับโดยค่าดูต่อครั้งเนี่ยราคาสูงถึง 10,000 บาทต่อ 1 ชั่วโมงเลยทีเดียวโอ้โหเรียกได้ว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับและที่ทำเอาหลายๆคนเฝ้าอดใจรอก็เพราะตอนนี้เนี่ยคุณโปแปงได้ตัดสินใจติดต่อไปยังรายการ The Ghost เพื่อที่เธอจะขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในมุมมองของเธอนั่นเองครับส่วนเรื่องราวจะพีคหรือบทสรุปจะจบลงยังไงคงต้องไปรอฟังเธอเล่าพร้อมๆกันในรายการ The Ghost Radio ครับ